Balenciaga จากช่างตัดเสื้อสู่แบรนด์แฟชั่นที่ใครก็อยากได้ Balenciaga แบรนด์แฟชั่นระดับโลกที่ทุกคนอยากมี แต่รู้ไหมว่าจุดเริ่มต้นของมันมาจากช่างตัดเสื้อธรรมดาคนหนึ่งคริสโตบอล Balenciaga เกิดในปี 1895 ที่สเปน แม่ของเขาเป็นช่างเย็บผ้าทำให้เขาซึมซับศิลปะการตัดเย็บตั้งแต่เด็ก ตอนอายุ 22 ปี เขาเปิดแบรนด์ของตัวเอง และเป็นดีไซเนอร์ที่พวกชนชั้นสูงต้องการ ช่วงปี 1950 ถึง 60 Balenciaga คือเทพเจ้าแห่งวงการแฟชั่น เขาปฏิวัติวงการด้วยดีไซน์เรียบหรู โครงสร้างสุดล้ำ อย่างเสื้อทรง balloon dress และ cocoon coat แต่แล้วในปี 1968 เขาตัดสินใจปิดแบรนด์ เพราะไม่โอเคกับการที่แฟชั่นเริ่มเน้นเชิงพาณิชย์มากขึ้น แต่ Balenciaga ไม่ได้หายไปไหน หลังจากเปลี่ยนมาหลายครั้ง ในที่สุด Demna กวาซาเลียก็เข้ามากุมบังเหียนในปี 2015 และเปลี่ยนทุกอย่าง จากความหรูหรากลายเป็นแนว street สุดโต่ง สนีกเกอร์ Triple S กระเป๋าถุงช้อปปิ้งราคาแพงเวอร์ คอลเลกชันสุดแหวกที่ทั้งคนรักและคนงงในเวลาเดียวกัน จากช่างตัดเสื้อสู่แบรนด์ที่ทำให้โลกแฟชั่นต้องสะเทือน นี่แหละ Balenciaga แบรนด์ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของแฟชั่น คุณคิดยังไงกับ Balenciaga คอมเมนต์มาหน่อย